สวัสดีครับ ผมคือฮายา เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลโก้ที่ผมต่อกันนี่
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างเริ่มเลยตั้งแต่
มีแค่นี้ นี่คือ The Hulk Level Up จะมีมันจะถือดาบซามูไรข้างหนึ่ง แล้วก็ดาบที่เหลาที่แหลม
โอเค
ก็คือเป็นดาบที่เหลาแหลมกว่า กว่าดาบซามูไร
อ่ะตัวที่สองเลย
แล้วนี่จะมีเกราะด้วย และนี่ก็เป็นเกราะตรงไหล่ แล้วแถมมียานตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ เอ่อ ไอตรงเส้นเส้นสีสีเงินตรงเนี้ยมัน เออ มันเป็นเกราะป้องกันหน้าอกมัน เพราะว่าหน้าอกเป็นส่วนที่ถ้าต่อยสามารถตายได้เร็วกว่า
อันนี้ประกอบเองเลยป่ะครับ
ประกอบเองเลยครับ แต่ว่าตัวละครจะประกอบไม่ค่อยมาก
อ่ะมา
ตัวที่สอง อันนี้คือไอรอนแมนที่ เออผมตั้งชื่อมันว่าฮักไอรอนแมนเพราะมันตัวใหญ่ ไม่ใช่ไอรอนแมนธรรมดา เป็นไอรอนแมนตัวใหญ่ ผมอัปเกรดอาวุธให้มัน ก็คือผมให้ปืนมัน แล้วก็ดาบไฟสุดโหด แล้วมันมีลำแสงเลเซอร์ตรงนี้ยิงออกมา นี่คือท่าไม้ตาย
อืม
มันจะใช้บางบางฉากเท่าเท่านั้น
อ่ะถือว่าเป็นตัวโหดเลยใช่ไหมครับ
ครับ และนี่จะเป็นที่เป็นเทโบ
โอเค
แล้วนี่คือที่ยิงไฟ
รู้เรื่องต่อไปตัว
แล้วนี่ก็คือน้ำฉี่มหามาลัย
โอเค นะตัวที่สามไปแบบไวๆกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นยานอวกาศสุดไฮเทค
อ่ะ
ผมจะเล่นให้ดูมันเล่นได้ด้วย
ยังไง
อันนี้จะเป็นปืนนะ
ครับ
เป็นปืน ปืนที่ไม่มีวันหมดใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ความมืดไม่ได้ใช้ความเออแสงแดดแต่ใช้ความมืด
มาไปตัวที่สี่เลยไหม
แล้วเนี่ยก็สามารถไอเนี่ยตรงกระจกเนี่ย เออตรงที่คนขับเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วย
โอ้โหยังเจ๋ง
และนี่มีที่ขับตรงนี้สมจริง แล้วก็ไอหมอนี่นะ
อืม
ที่ต้องใส่หมวกกันน็อก เพราะนี่เหมือนบอไซค์มาก
อ่ะไปไวๆเลยตัวที่สี่
แล้วแถมเนี่ย อย่าพึ่งสิ รอ เออแล้วเก้าอี้เนี่ย เก้าอี้ที่คนขับนั่งมันสามารถหมุนหมุนหมุนได้ด้วย
อืมยังเจ๋งมาไปไวๆเลยดีกว่า
เก้าอี้เลื่อนดีกว่า
ตัวที่สี่
เอ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนเดี๋ยวอย่าบอกเอง และนี่ก็คือยานอวกาศสำรองถ้าเกิดว่าว่าเครื่องบินอวกาศ เครื่องบินอวกาศหลักมันถล่ม แล้วนี่คือเทโบสุดโหด
โอเค
และนี่คือที่ซ่อมเครื่องถ้าถ้าเกิดว่าว่ามันยังไม่ฉุกเฉินถึงขั้นไฟไหม้ลุกลาม ถ้าถึงขั้นนั้นอ่ะต้องใช้ตัวสำรองแล้วเนี่ยมีหน้าที่มีหน้าที่เออไอตัวเนี้ยจะมีหน้าที่สำหรับการซ่อมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเนี่ยมีหน้าที่เฝ้าดูว่ามีศัตรูไหม แล้วเนี่ยก็คนขับไอเนี่ยเป็นที่ยิง อันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันเอาไว้ยิง ไอตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัด
อืม
เพราะว่ามันนั่งอยู่นี่มันนั่งอยู่ตรง
โอเคครับ ชัดมากครับ เห็นแล้วครับ
เสร็จแล้วต่อไปไปดูอันอื่นเลย
ไปไปกันแบบไวๆดีกว่า
อันนี้ไม่ อันนี้จะไม่ เออ อันนี้ไว อันนี้จะเป็นบ้าน จะเป็นบ้าน อันนี้ก็คือปืน นี่เป็นปืน เออ เป็น เป็นระบบนิรภัยบ้าน แล้วนี่ก็คือกล้องวงจรปิด ไม่ใช่กล้องวงจรปิดธรรมดา ถ้ามีคนเดินผ่านหลังบ้านนี้ ตรงข้างๆบ้านนี้ ปืนเลเซอร์เอเลี่ยนนี่มันจะยิงเลย แต่ว่าต้อง แต่ว่าเลเซอร์เนี้ยมันไม่ได้ยิง มันยิงเฉพาะโจรนะ เพราะว่ามันรู้ เพราะว่าเราให้ข้อมูลมันไปหมดแล้ว
ต่อไป
แล้วเนี่ยมีห้องครัวด้วย
โอเค
และนี่คือช่องระบายอากาศ
โอเคครับ
แล้วแอร์อยู่ข้างใน เปิดประตูทิ้งไว้
ครับไป
เพราะว่าเรารวย
ตัวต่อไป
อันนี้เป็นผีขับมอไซค์
โอเคครับ
ดูตามสิ ตามันเหล่
อืม
อันนี้คือตามันสองข้างมันตาหนึ่งตา เอ้ยตาขวาตาซ้าย อันนี้คือทางขวาของผมนะ ไม่ใช่ทางขวาของท่านผู้ชม
โอเคครับ ต่อไปกันเลยดีกว่า
และมีไซเรนบนหัวมันด้วย
โอเคครับ ตัวต่อไป ผ่านไปครึ่งทางแล้ว
แล้วนี่มีอวกาศ เป็นยานอวกาศของเจ้าเอเลี่ยนนี่ และนี่คือไมค์ยานอวกาศของเอเลี่ยนอ่ะ มันน่าเหลือเชื่อมาก มันไม่ใช่ยานอวกาศสิ มันเรียกว่า ยู เอฟ โอ เพราะ ยู เอฟ โอ มีเทคโนโลยีไปไกล ไอเนี้ยมันคือคำคำสั่งเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเป็นไมค์ของของระบบเครื่อง ก็คือมันมีฟังก์ชันแบบนี้ ก็คือไอตัวเนี้ยถ้ามันพูดสั่งอะไรก็อย่างเช่น ให้ตรงไปขับเร็วๆทำอาหารให้ให้ฉันมันจะทำให้หมดเลย
อืมตัวต่อไป
ต่อไปเป็นปืนใหญ่ เออเป็นไอ้ที่ผมตั้งชื่อมันว่า เออโบนกัน หรือแปลเป็นไทยแปลว่าปืนกระดูก โบนกันนะ ก็คือนี่เป็นกระดูกใช่
โบนที่แปลว่ากระดูกใช่ไหม
และกันที่แปลว่าปืน ภาษาอังกฤษมันจะพูดถอยหลังก็คือโบนกัน
โอเค อืม ไป ต่อไป
นี่ก็คือถ้ามันยิงออกมามันจะกลายเป็นกระสุนเศษกระดูก แล้วกระดูกอ่ะมันคมมาก
อืม
กระดูกเนี้ยเป็นกระดูกของงู
อืม
ผมพูดไปเรื่อยหรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่รู้ว่างูมีกระดูกไหม
อืม
ถ้ามันยิงออกมามันจะกลายเป็นเศษซากกระดูกที่คมที่สุดในโลก แล้วถ้าโดนตับหรือปอดหรือว่าโดนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสามารถตายภายในสิบวิเอ้ย
อ่ะ ตัวต่อไปเลย
เออยี่สิบห้าวิ
ผมรีบแล้วครับ
ไม่ต้องรีบ
จะจบการรีวิวแล้ว เอาให้หมดเร็ว
เราลงวิดีโอ เราไม่ได้ลงช็อต
อ่ะ ต่อ
อันไม่ต้องไวขนาดนั้นเขาลงกันสิบนาทีกัน
มา นี่ให้อะไร
และนี่ก็คือ อันนี้สามารถให้คนขี่ได้ สามารถให้คนขี่ไอหอยทากได้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ คุณถ่ายไอหอยทากนี้ไป เดี๋ยวผมเอาของก่อนไอหมอนี่ ออกมา อย่างเช่น ไอมาริโอครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นลุยจิ เพราะมันใส่เสื้อสีเขียว แต่ว่าหน้ามันคือมาริโอ และหมวกมันก็คือมาริโอ ผมแค่สลับชุดกัน ให้มันนั่ง ให้มันขี่ไอ้นี่ได้ ผมตั้งชื่อมันว่า เออ เออ จ็อกกี้ จ็อกกี้ ขี่ จ็อกกี้ จ็อกกี้ขี่หอยทาก นี่ จ็อกกี้ขี่หอยทาก ก็ประกอบไปเลย ยากนะเนี่ย ไม่ใช่ มันเลโก้คนละยี่ห้อหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ได้แล้วเอา ได้แล้วครับทุกคน
อ่ะตัวต่อไป
มีเทโบติดหลังหอยทากด้วยมันจะเร็วกว่ารถนะ
โอเคครับ
ความจริงหอยทากมันจะช้าแต่เนี่ย
อืม
เป็นหอยทากมหามาลัย
มหาปลัยไม่ใช่มหามาลัย
อันนี้ ฮะ มันเรียกว่าอะไรนะ
หอยทากมหาปลัย
อ๋อ มหาปลัย
อ่ะตัวต่อไป
<laughs> และนี่ก็จะเป็น
ไส้เดือน
ไม่ใช่ อันนี้คือยานที่บินได้ดีมาก มันเปรียบเสมือนเหมือนแมลงปอ เพราะแมลงปอ เวลานกอะมันมันบินมันมันมันบิน
มองกล้องคุยมองกล้อง
มันบินแล้วมันอยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหม ป๊าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าแมลงปอสามารถอยู่เฉยๆได้ เขาเลยเปรียบเสมือนไอยานเนี่ย เหมือนกับแมลงปอ นี่ และนี่ผมก็เอาตัวละครตัวร้ายในมาริโอที่มันต้องกระโดดเหยียบหัวไอเห็ดสีน้ำตาล เดี๋ยวผมจะขับให้ทุกคนดู อันนี้คือปุ่ม อันนี้คือปุ่มส่งสัญญาณ ว่าให้ไปทางไหน เดี๋ยวทุกคนดูกันเลย นี่ อู้ นี่มันสามารถอยู่นิ่งได้เหมือนแมลงปอ เห็นเห็นไหม ก็วู้วู้ แล้วถ้ามันโดนพื้นอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันจะเด้งเด้งดึงตึง ตึงประมาณนี้นะครับ และตัวต่อไป ก็คือ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวนี้
มาดูใกล้ๆ
ชื่อว่า
เอายื่นมาใกล้
โรบอทไวเวล ไอโรบอทไวเวลตัวนี้นะครับ แขนมันขยับได้ ไม่ต้องถามผมขี้เกียจ มันขยับแขนไม่ได้หรอก มันขยับได้นิดนึง และนี่ อ้าว ปกติหุ่นยนต์มันจะไม่ค่อยพูดได้ใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคน ป๊าใช่ไหม
ๆใช่ครับ
หุ่นยนต์ปกติเอาซวยแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน นี่ แต่เนี้ยเป็น เออเป็น เออให้ อันเนี้ยไอเครื่องตัวเนี้ย มันสามารถให้ robot มันพูดได้ และนี่คือแกนกลางหุ่นหุ่นยนต์ ถ้ามันพังเมื่อไหร่ เราต้องไปซื้อประมาณ เอ่อหนึ่งล้านดอลลาร์ ถือว่าแพงมากเลย หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามห้าบาทแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือแกนกลางส่วนสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ ถ้าขาดก็คือจบเลยมันจะสูญพันธุ์ มา ไปดูตัวอื่นกันเลย นี่ก็คือ ปีศาจพิซซ่า ตัวนี้ผมตั้งชื่อมันว่า เล็กซี่พิซซ่า ไอเล็กซี่พิซซ่าตัวนี้เนี่ย หน้าตามจะเป็นพิซซ่านะ นี่ทุกคนดู เห็นเห็นหน้ามันไหมเป็นลิกเออเป็นเล็กซี่พิซซ่าปีปีศาจนะครับทุกคน และนี่จะเป็นโลโก้ เป็นโลโก้ของเล็กซี่พิซซ่า นี่ ประมาณนี้ และนี่นะ นี่ก็จะเป็นอาวุธของมัน อันเนี้ย เป็นที่ฉก ฉก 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 แล้วเนี่ย <laughs> เอ้ย คุณอย่ากวนผมสิ และนี่คือกระสุน และนี่คือที่เล็ง
มาป้าถือให้มา มามาพอ
แบบนี้นะครับทุกคน แล้วแป๊บนึงนะครับ ยังไม่จบ จบแล้วครับทุกคน
อ่ะตัวต่อไปมีไหม
และหน้าตามันก็เท่มาก แล้วเอ้ยลืมบอกอีกอย่าง นี่ไม่ใช่ดาบซามูไร แต่เป็นมีดที่คมที่สุดในโลก คมกว่า คมกว่า เออ คมกว่าถูกเหลามาอย่างดี คมกว่าดาบคาตาน่า คมกว่าทุกชนิด เพราะเราถูกออกแบบมาอย่างดี มีคุณภาพหนึ่งล้านดอลลาร์ ตัวต่อไป อันนี้ไม่ได้เรียกตัว เรียกว่าสถานที่ อ่าลืมตาสิ นี่อันนี้ก็คือ ร้านพิซซ่า แต่ร้านพิซซ่าอาจจะแปลกๆหน่อย เพราะว่ามีไก่ทอด นี่ครับ ไก่ ไก่ทอดเท่ ผมเพิ่งออกแบบมาเมื่อกี้นี้เอง และนี่ก็จะเป็นทองของของร้านนี้ เพราะว่าลูกค้าถึงขั้นให้ทองเลยนะครับ คุณยกกล้องสูงๆหน่อย เพราะว่าร้านเนี้ยถึงเพราะว่าลูกค้าถึงขั้นให้ทองเลยครับ เป็นทองปลอมนะครับ เพราะเพราะร้านเราติดลบห้าดาว <laughs> และนี่มีซอสมะเขือเทศ นี่นะคะจะเป็นซอสมะเขือเทศ มา ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้ว นี่ครับเป็นเรือ เป็นเรือขายอะไหล่ทุกชนิด แต่ส่วนใหญ่มักจะขายอะไหล่ล้อรถครับนี่ ล้อรถอันเนี้ยแพงอยู่นะ สามร้อยดอลลาร์เลย นี่ล้อล้อรถคันคันนี้นี่ ต่อไปเป็นล้อรถแบบล้อรถตุ๊กๆ นี่ ต่อไปอันนี้ครับ ล้อรถตุ๊กๆเหมือนกัน แต่จะเป็นตุ๊กๆแบบเจ๋งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตุ๊กๆเนี้ย มันใช้สองล้อ <laughs> อาจจะแปลกๆ เพราะใช่ครับมันแปลก และนี่ก็จะเป็นสำหรับรถล้อเดียวครับ นี่ครับ รถล้อเดียว โหฝุ่นเยอะมาก นี่ อันนี้รถล้อเดียว และนี่คือคนขับครับ เดี๋ยว ทำไมมันไม่ขับเนี่ย เดี๋ยว ไอมาริโอ เอ้ยไม่ใช่ ไอไอไอลุยจิ ทำไมนายถือปืนแบบเนี้ย ไม่ดีเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือครับ ไม่ต้องขับก็ได้ อันนี้คือทางเข้าขับครับ อันนี้ห้องคนขับต้องเดินเข้าเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เอ้าหลังคาผมพัง วางแบบนี้ก็พอแล้ว และนี่ครับ จะเป็นถังแก๊ส อันนี้หม้อน้ำครับ อันนี้จะเป็นสมเอยสมอเรือผม นี่ครับสมอเรือ อันนี้ก็คือสมอเรือเหมือนกัน แต่เป็นสมอเรือแบบไฮเทคครับ มันเป็นสมอเรือที่ล่องหน สายมันล่องหน แต่ความจริงมันห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้ ผมจะดึงขึ้นมา นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ สมอเรือล่องหน ติดก่อน เสร็จแล้ว และนี่ก็คือทุกอย่างที่ผมต่อมา เป็นปี นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือสุดเท่ แล้วก็ร้านพิซซ่า ติดลบห้าดาว แล้วก็นี่ ปีศาจพิซซ่าแล็กซี่ เอ้ยแล็กซี่พิซซ่า แล้วก็หุ่นยนต์ เออหุ่นยนต์ไวเวล robot ไวเวล แล้วก็รถ รถแมลงปอ แล้วก็หอยทากมหาปลัย แล้วก็ปืนคง เออ แล้วก็โบนกัน แล้วก็ ยานอวกาศสุดไฮเทคของเอเลี่ยนตัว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 นี้ แล้วก็มอไซค์ผี แล้วก็บ้าน เป็นบ้านนิรภัย แล้วก็ยานอวกาศสุดไฮเทค แล้วก็
โอเค
เอ่อไอรอนแมนฮัก แล้วก็เดอะเดอะฮัก
อ่ะปิดการรีวิว
จบแล้วครับทุกคน
ก็ยังไงต่อผม
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วย
แล้วพบกัน
พบกันคลิปใหม่
ขอบ
ขอบคุณครับ